ไปหาแปลงผักกระตูหัว
สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อ มา น้องจีโทรหามาทอนอาสาบ่มาบ่มาบ่จ้ะแต่ละมื้อมันต้องแชทหาพี่น้อง สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน แต่ละมื้อมันต้องแชทหาถ้ามันบ่แชทหาเฮาก็แชทหามันพี่น้องเอ้ย ต่างคนต่างฮักแพงกัน โอ้อาหม่ำมื้อนี้วันเสาร์ บ่ได้เงินไปโรงเรียนเนาะอาหม่ำ ถือกันอีกแล้วพี่น้องหลังจากที่ผิดกัน สองสาม คืน
ไปอันน่ะ แล้วเขาโซ่น่ะเรียกไปบุญตรงเพื่อนเนี่ย
มื้อได้บุญเสงเฮือนะ
เหยียบไปไทย
ฮะ
ที่หนึ่งวันที่สิบแปดมื้อ
ที่ที่หนึ่งมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่บ่ อันเลย
เหยียบไปไทยเขาไปทาอยู่เดียว
โอ้ยขนาดนั้นก็ ไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ย
หาเงินไปซื้อส่งน้อยก็
ย่าตายแค่
โอ้
ส่งน้อยก็แทบสิบ่มีหมองยุ่มเลย
บ่เคย แปลงแล้วเลยหลุดนะ
แล้วแล้ว
โอ้เก่งเนาะ
หมดนี่มาใช้อะไร
บ่คือเก่งแท้โอ้เทน่ารถไม่เท่าพี่เด้อ สิเอามาให้แปลง บ่ฮู้ได้ว่าเคยเป็นสร้างนี่นะบ่
โอ้ยบ่ได้สร้างดอกแซง
เออ
นี่เนาะ เจ้าใหญ่มันมาแปลงเรือนทนชอบแบบนั้นดอก
อีหนาวมึง
บ่รับรับแปลงรับมั่ง
หลับหมางบ่
ทางนี้
ถ้าไปแปลง ถ้าไปแปลงนึงไปห้านแล้ว
อืม
สำหรับมั่งนี่มารับอยู่
ยินว่าพี่
ฮะ
ขันมั่งนะเสือจะยุ่งขนาดแป้งนะบ่อยากปานใด
อืม
อืม อืม
มันเรื่องลื้อนี่มา พ่อสิไปเปิดร้านอยู่
อืม ขี่อิหยังแดงๆนี่วะ หึ
ฮะ
ขี่อิหยังแดงๆนี่
ขี่ไม้ขูดดำนอวัน
มาเพาะเขากินข้าวเช้าก็มาพากันกินแต่เช้าแต่เสี่ยวแต่บ่
พาไปเก็บของ
ยังบ่ทันฮอดเจ็ดโมงซ้ำ
ของตกของตกเสียหายมันเนาะ
ผู้ผัวยายไปเฮ็ดกินสู่ลูกสู่
เสื้อน้ำมาให้แม่อยู่
เมียกินพี่น้องผู้
โตตั้งโต
ตำหยังก็สิ
แต่มาหุ้ง
ที่เสียให้มาให้เมียนะมัน้
โอ ตำบักหุ่ง
ตัวเองน่ะบ่ไปตัวเองน่ะ
ที่เสียให้มาให้เมียพ่อ ขับส่งทอดว่า
ตัวเองน่ะบ่ไป พอจะบ่ไปน่ะเปิดแหละตั้งแต่เข้าเอาพ่อเขาไปห้องหมอ
เปิดยังเฮ้ยไปบุญน่ะ
เฮ้ยวันนี้มันก็แดดนะ
โอ้
แดดแล้วแดดแดดวันเสาร์ บ่แดดบ่แดดเรื่องวันเสาร์
สิพากันไปบุญสวงเฮือว่าซั่น
เรียนใช้ที่มาที่ มันเป็นตะหน่ายคนอยู่ด้วย
เฮาบ่ทันเกี่ยวข้าวได้เนาะบุญสวงเฮือนี่เนาะ
ยังเลยมืออื่นนะนี่วันที่หนึ่งมืออื่นนี่นะ มือวันที่หนึ่งมืออื่นมือฮื้อนี่นะ
มื้อนี้วันที่เท่าใด
ที่เช้าเจ็ดเลยดิ
เอออีก สองสาม มื้อ
ที่หนึ่งวันที่แปด วันที่หนึ่งวันที่สิบบนเพื่อนนะ ไปบ่
โอ้ โอ้คือหาแนวสิพาไปก็เด้อเงินเงินเงินนั่นคือหาสิก่อน
ว่าเด้นี่
ยืมหน่อยกว่าพี่อ้ายเอ้ยหายืมหน่อยเงินน่ะ
เออขายของ
บ่พูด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 
<laughs>
พูด
พูดสิขายข่าวผู้แบ่งคนครึ่งนะ
เอาคอยเอาคอยที่ไปขาย
ไม่ข่าวหาชอบอยู่
แบ่งคนครึ่งติพี่อ้ายสิยืมนี่
นี่มันนี่มันไม่เท่า
บ่ชอบสอบ
เฮ้ย
เอาคอยนี่ไป
ไป
เฮ้ยโอ้ขายเลย
ขายเขาจะได้เงิน
ไผสิซื้อบานนี่
ว่าจักแล้ว
อ๋อกูยสีเอิงพังเด้อไผสิซื้อบานนี่เอาเคยไปขาย
กะโมนะเด้เฮ็ดสมุนเราอ่ะโมน่ะไปหาในกอง
ฮะ
ไปสิ
เราว่าเรานั่งกินเผอ
เออ
มันว่าผู้ใดก็บ่อันเวียดก็บ่มาแลกบ่สิเอาเมียแลก แล้วเราเราใช้มนดอกเราว่า
โอ้ย
เอาแล้วมัน
จะเป็นศาสตร์
มันยากมันซ่า
เวียดกับสีแลนป๊อบหอยสีผู้นแหละ
มันยากมันซ่าสิเอาเมียแลกเวียดว่า
มาไปสิไปละ
มาขี่เราไปก็เห็นเวียดมา
อืม
โอ้ยบ่ได้เอาเมียแรกเนาะ
โอ้ เห็นแต่อีซีเป็นหมาแล้วเนาะ
มันเป็นอะไรบักอันนี้ล่าวะ
อืม
มันคือเอาเมียเจ้าเมียแลกเวียดวะจ้ะ
<laughs> ต้มย่านะเฮ้ย
ต้มเฮ็ดเพาะ
อ้าวผมไปเก็บมาซะอีกเลย
ที่ไปห้าว่าน
เออตำมักหุ่งอาหารเช้าโพดเด้อ
เออ
พากันกินข้าวแต่เช้าแต่เสียลีหรอ
ขายไปเรื่อย มัน
ห้าวนะฮะกันหนึ่งข้าวสุก
หาได้ขาย
น้ำจำนี่แหละพอดีแซ่บ
เว้ยมันหน่อยเป็นเรือมันจะหล่นลงให้มุ่นนี่แหละ บ้านนี่แหละ
อืม
โอ้ยขั้นน้ำกัดอีกเด้
โถ หมักดิมไหม
หญ้าบาดผมว่าน้ำมากัดเติมอีก
อย่างเข้มนี่เด้อไปไปเก้าว่า
ยังนี่นะสิซานเฮ็ดยังนี่
ฉันเด็ด
สารให้พากระแตะ
ตอก
ไปนะ
นึกว่าสิ นึกว่าสิอ้อมคอกเป็ด
มาอาหารน่ะไม่ใช่ ต้มยังต้มหอยบ่
อืม
มันก็พลอยตามหัวมันฮะ
อาหารเช้า อื้อไปจุ่มสุอยู่
เฮ้ย
ก็สั่ง
มามา
ห่วยสิกินข้าหาเลยเตี่ยน่ะ
มา
อ่า
ตรงนี้นะ
มันสิฮักกะตินางสามสี่
โอ้ยมาฮักมาฮักข้างนี้ มันฮักง่ายๆเอง
นั่งยองๆเอา
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
มันมันยังอยู่ในที่นี่
อืม
ว่านะกันอยู่มันเล่นบักเดียวอยู่ดึง
มามามา
อืม
ดึงดึงไป
มามามันทอดปลาทอดปลา
พระเจ้าปั้มลูกก็ยายแปรบักหม่ำบ่ฮู้เมื่อบ่พี่อ้าย บ่
เมื่อเมื่อเมื่อง่ายแล้วขึ้นเมื่อเมื่อขึ้น
เมื่อคืนบ่ฮู้เมื่อ <laughs> เป็นตาสั่งอหลีโอ้ย
ไว้กันมากบ่ได้วะไว้มันกันฮะ
เว้าหยอกพี่อ้ายพี่น้องเอ้ยเพิ่นปั้มลูกบักหม่ำบ่ฮู้เมื่อว่าซั่น โอ้ยดีกันกูสั่งสุเด้บัดดีกัน
นี่ได้น้องยี่บ่มัม
ปั๊มจะแปรปั๊มจะแปรสินค้าก็คือสิบ่ได้
เออมาว่ะ นี่ได้ยี่บ่น้องเออเลิศมาว่างว่านี่เออ
อ่า
อืม
ไป
เออเลิศเอามันยังได้มันนอนแม่มันจะตีแม่ว่ะ
ไปเงียงสิเอาน้องให้บักหม่ำ
มาแม่แม่
ไปกินข้าวแม่หม่ำ
อ่า
เฮ้ยเอ็งสิถาม
สบายดีพี่น้องไม่ตำหุ้งกันนี่นะ
ให้ยังอยู่นี่
เอาแถว
น้ำเศร้า
นั่ง
ออก
นั่งอยู่
กูตายแหละ
อย่าไปเฮียง
สิลองไปเอาบางชีดมาขึ้นมาฉีดอยู่
ตำหุ้ง
บอกว่าให้ไปเอาใบวิก
ต้มเห็ดเพาะ ทอดปลา
ใบวิก มาแล้วสีกันขั้นอะไรนี่นะ
อืม
อยู่ได้จังไดวะมื้อน่ะเพิ่นบ่ได้นอนว่าซั่นยายแปร
อืม
ดู
คัน
ใช่
ตำมะหุงดูบัดนี้
ถ้ามึงดูร้านเคยว่าจะไปอ่ะนะ
อืม ลองกินเบิ้งกัน
ไปเห็ดอ่ะนะ
มันยังไม่ตำหุ้ง
ไปเฮ็ดหยัง
ไปเห็ดทางครับนั่นนี่
โอ้ยสาธุแหละ
ก็สิคุ้มกว่าเก่าบ่จักมาพูดเพียงก่อนเลยบ่ไหวเด้อเว้ย
เห็นบ่คันธนาค่ะ
เออกระพุดตื้มมา
หนทาง บ่เห็ดมองหนทางขานะเคย
อืม
ห้องบักใหญ่หนึ่งต้นเมื่อวานนี่ต่ำโลด กับอีดำ
โอ้ยทีแรกมันก็บ่ได้ใหญ่หรอก น้อยๆนะ
หนามเด้
ชุมเจ้าแล้วไปโตนดูกัน
<laughs>
มันคุ้มหน่อยมันต้นเลิกขวามาคุดไปสิกูกว้างมัน
พอหักหนึ่งน่ะ
อืม
จังมันจังต้นมันจังต้นบ่แห้งบ่มามันคุ้มเลิกกว่าเก่าแล้วมัน
อืม
<laughs>
แห้งแล้วบัดนี้
บ่ได้แล้วเขาปล่อยเลยเพื่อเขาเห็ด
แม่นไปเลย
เออ ใส่ข้าวใส่อันนี้เฮ็ดอันนี้วะอะไรแล้วก็ปิ้งกินบ่เฮ้ย
เพชรขนาด
เออ ปลาส้ม
อ่า
กินแต่ปลาเนาะอู้ไปทางใดก็ได้
ตั้งแต่อีมดมาก็ปิ้งไปเลยนะ
ไปทางใดก็กินแต่ปลาผู้ใดก็ได้เห็นได้ยามมันพี่น้องเอ้ย
นี่มันประชาชนเลยมันไม่บัวมันกิน
ทอดกินปิ้งกินนะไข่แหน่มันมันแห้งมันบ่
ต่างบ้านต่างเมืองปิ้งกันละ
ข้าว
มันจะห้องอันตรายเลย
กูกินก้างค่าคอกูกินมือได้ก็
มามามา
เอาเลย
ค่าคอมือนั่น
มาเถอะ
พากันกินข้าวแต่เช้าอีหลีเนาะเฮาเราหากันนึ่งข้าวสุกเพราะว่า มาทางนี้กินกันแหละ
หนึ่งแต่ตีสามผมจะเอง
สงสัยเอ้ย เอ้า ลูกนะแม่ลูก ลูกนะแม่ไปกินข้าวนะ
อยาก
โรงเรียนก็สิได้ง่ายหมองนี่แหละสะท้อนเลย
เป็นยังเฮ้ย
นี่มือเขาในน้องกลางอีกเลย
คนโบราณ
เอา
คนบ่หลายเอามือโหบกัน
แปลว่าโรงเรียนสิห่างบ่
อืม
เอา
บ่
ถ้าบ่ได้ห้างหรอก
นี่ตายหูอะไรตายหู
เออ
ท่านตอนเขาในกะอืม
นี่ตายหูนี่คนตายหูเป็นตายไทยครับ
พากันดอกกันโตจนหัก
ข้าตายไทยนะ
โอ้เฮา
มันมันคนนี่บ่
โอ้
บ่บางคนเขาก็
เล่นมันไม่ได้พีเขาว่ะ
หัว มันหลอกเขาบ่
อืม
บ่ได้หรอก
ดอกเฮาเดียว
มาได้ได
เนี่ย
เบิดปั้นข้าวจี้นะปั้นห้าวยังนี่ยังทอด
มันมาตามคอหันน่ะ
ใช่
นี่กินห้าก็อย่างงับปากแล้วก็มาตั้มหงนะ
ไปนึงเลย ถ้าตบหัวบ่บ่มี
จักเทื่ออะไรกินข้าวนะพี่อ้ายนะ
ของมันเลย
หนึ่งสอง
อ่าแต่เช้ามานี่จ้องเถื่อเลย
อืม
แต่เช้าอ่อน
โอ้เห็นว่ากันเลยก็ก็คันอีกแล้วเลยนะ
มาทุกที่อะไร อืม
อืม
มันกินลายอยู่แหละ
กินโลดพี่อ้ายเอ้ย อยากแล้วก็กินแล้วแหละ
เออ
ดีแหละกินข้าวแซ่บจังมีเหือมีแห้ง
โอ้ย แล้ว
ว่าเมื่อว่ามันตำว่าก็มันก็มันใหม่
หัวมันโป่ง หัวในนี่มันโป่ง
อย่าข้ามปากแห้งไร
เอา
เจ็บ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 อยู่
เอา
แต่แรกจริงๆเอากระแลกผ้าห่มนะ
แล้วผมว่ารักแรกยัง ทีนี้แต่ว่าสิแรก
นี่กระทังน่ะนะกระทังน้อยๆนะ
สิบัดบัดมึงหายกันกับผัวเอาแขวนะซับมันมันจังย่าน
อัน
ชอบบ่ถือผมก็ถือกระปั้นครับบ่เขียน
แขวออกเบิดบ่
จะบอก
<laughs> แขวออกเบิด
บริยำเขา
อือ
ยำข้าวต้ม
เป็นหยังคือบ่อยากกินข้าวเช้า
บ่อยาก
ป้าเขาจี้เลย้นะ
โอ มันกินข้าวจี่แหละ โอ้บักกี้แม่มึงเอ้ย
อยากโทษอยากกิน
บ่ไม่อยากกินแต่มัน
เขาใส่มันเก็บปากกามันเราบอก
บ่อยากบ่อยากกิน
ว่าเห็นไปเล่นบักผิดนะฮะ
สิไปไสเฮ้ยมานี่
ถ้าอยากนอน
มึงมึงแชทหากูมึงอยู่เที่ยงติหรือมึงอยู่เฮือน
เลยหนังเฉย
เออ
กินบ้านนอก
หนังยืดยืดยืดเลยเฉย
พี่น้องเลย กินบ้านนอกของหน้านั่นนี่แหละ
สิไปไสไปเลี้ยงงัวบ่มื้อนี้
กินแต่ประมาณมื้อนี้เนาะ
สิพาผัวไปเลี้ยงงัวบ่
มีเนี่ยมันหมันมัน
ทมมานะเพิ่นทมไทย
แต่เฮ็ดพ่อกับเผาเอามากิน
ฮะ
แล้วคนรักว่า
อยู่ไส
เอาพริก มาเกี่ยวเขาอีซุยนี่
อ๋อ
นั่น เดี๋ยวท้องยอดกับพ่อนะท่านน่ะ
ที่ไปเดินแถวว่ามาเนี่ย
บ่เท่ากัน
โอ้ยสิไปเล่นไสก็อยู่เที่ยงสิไปเล่นไส
ใช่ฮะกับพ่อเผาบ่กันยองนักหน่วงเลยมันก็ท้องต้องกับ
เดี๋ยว ให้บาวเหลนก็
หืม
ท้องเข้มท้อง
หมาเลยบาว
สอนบ่พอจับหน้ามันพอ
บ่ได้เฮ้ยบ่ได้แล้วก็ หาหน่อไม้มาแกงเที่ยงมันก็ได้ หันห้วยโมงเนี่ยเอ็งเมื่อนะเขาได้ได้เอ็งแหว่เบิ่งนะเฮ้ย
เออ
ห้วยน้อย
ห้ากระเทนนะ
อืม
อัน
หัวปลาแดกบ่มีพี่อ้าย
เขาผ่าบอกมาว่า
น้ำแกงขึ้นห้วยน้อยไปเนี่ยมันหอมปลา
เออ
เสือ
หัว
มันหอม
นะเขารัด
ไปแหลก
เขาดิ
มาแล้วแล้ว
หัว
เสือน่ะ
หัวมากนะเห็นไหมคน